คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถถังหลักของยุคสงครามเย็น ที่ยังคงสร้างความน่าเกรงขามมาจนถึงปัจจุบัน ชื่อหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือ M48 Patton และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเวอร์ชั่นที่หายากและทรงพลังอย่าง M48A5PI Patton ที่มีบทบาทอย่างมากในประวัติศาสตร์การทหาร และยังมีความน่าสนใจในแง่ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีของรถถังด้วยครับ M48 Patton เป็นรถถังหลักรุ่นที่ 4 ในตระกูล Patton ที่กองทัพบกสหรัฐอเมริกาพัฒนาไว้ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเป็นการสืบทอดมาจาก M47 Patton โดยตรงและมีการปรับปรุงขีดความสามารถให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น ในช่วงแรกขององค์การผลิต M48 ได้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมไฟแบบพื้นฐานแต่เมื่อเทคโนโลยีรุดหน้าและภัยคุกคามเปลี่ยนไป ความจำเป็นในการอัปเกรดจึงเกิดขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นขององค์การปรับรุ่นไปยัง M48A5 M48A5 ไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนตัวเลขตามลำดับเท่านั้นครับ แต่เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่โดยมีการเปลี่ยนปืนหลักจากขนาด 90 มิลลิเมตร ไปเป็นปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร M68 ซึ่งเป็นเวอร์ชันอเมริกันของปืน L7 อันโด่งดังของอังกฤษปืนนี้มีพลังทะลวงสูงยิงแม่นยำและเป็นมาตรฐานของ NATO ในเวลานั้น นอกจากเรื่องอาวุธแล้วระบบควบคุมการยิงก็ได้รับการอัปเกรดด้วย เช่นการติดตั้งระบบเล็งที่แม่นยำยิ่งขึ้น กล้องเล็งแบบอินฟราเรดการปรับปรุงระบบวิทยุและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งทำให้ M48A5 สามารถสู้กับรถถังยุคใหม่ได้ในระดับที่น่าประทับใจ แต่คำว่า PI ที่ต่อท้าย M48A5PI นั้นคืออะไร PI หมายถึง Panzer Improv ซึ่งเป็นรหัสเฉพาะที่ใช้เรียกกลุ่มที่ถูกอัปเกรดเพิ่มเติมในบางประเทศ เช่นเกาหลีใต้เยอรมนีตะวันตกหรือแม้แต่ในกองทัพไทยเอง โดยเวอร์ชันนี้จะมีการปรับปรุงภายในเพิ่มเติม เช่นการเปลี่ยนเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังหรือแม้แต่การติดตั้งอุปกรณ์เสริมเฉพาะในแต่ละประเทศทำให้ M48A5PI มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการรบที่ต่างกันไป M48A5PI Patton มีเครื่องยนต์ดีเซลแบบ 12 สูบรุ่น AVDS 1790-2 ที่ให้กำลังสูงถึง 750 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว แม้จะมีน้ำหนักเกือบ 50 ตันความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับรถถังในยุคเดียวกัน นอกจากนี้ M48A5PI ยังมีเกราะที่หนาแน่นป้องกันกระสุนปืนใหญ่และกระสุนเจาะเกราะได้ในระดับที่ดี พร้อมทั้งสามารถติดตั้งเกราะเสริมได้หากจำเป็น จุดเด่นอีกประการของรุ่นนี้คือความง่ายในการซ่อมบำรุง และความน่าเชื่อถือในการใช้งานระยะยาว ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายประเทศยังคงใช้งานอยู่แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ พูดถึงการใช้งานจริง M48A5PI ถูกใช้งานในหลายสมรภูมิทั้งในตะวันออกกลาง เช่นสงครามอาหรับอิสราเอล และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ที่รถถังรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันชายแดนกับเกาหลีเหนือ ในประเทศไทยเองกองทัพบกไทยเคยใช้ M48A5 Patton เป็นรถถังหลักมาก่อนที่จะมีการเปลี่ยนไปใช้รถถังรุ่นใหม่อย่าง Oplot M จากยูเครนถึงแม้ในปัจจุบันจะไม่ได้ประจำการแล้ว แต่ M48 ก็ยังถูกเก็บรักษาไว้ในฐานะรถถังฝึก หรือใช้ในการแสดงแสนยานุภาพในวันสำคัญของกองทัพ ในแง่ของรูปลักษณ์ M48A5PI มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยป้อมปืนกลมขนาดใหญ่ ฐานล้อแบบกว้าง และทรงตัวได้ดีบนภูมิประเทศที่ท้าทาย แม้จะดูเหมือนรถถังรุ่นเก่าแต่เมื่อได้มองใกล้ๆแล้วจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่มีความละเอียดลึกซึ้ง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ M48A5PI น่าสนใจไม่ใช่แค่ความสามารถในการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านระหว่างสงครามโลกและสงครามเย็น เป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างต่อเนื่องในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม้ในปัจจุบัน M48 จะถูกปลดประจำการในหลายประเทศแล้ว แต่ก็ยังคงมีบทบาทในการฝึกทหารและเก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การทหารโลก รถถังรุ่นนี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของยุทธวิธีและเทคโนโลยีในสนามรบ สำหรับนักสะสมนักประวัติศาสตร์ทหารหรือแม้แต่นักเล่นเกม M48A5PI คือชื่อที่หลายคนรู้จักดีเพราะมันเป็นตัวละครหลักในเกมสงครามหลายเกม และยังคงถูกนำมาเล่าเรื่องในสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ในท้ายที่สุด M48A5PI Patton ไม่ได้เป็นแค่รถถังเก่าเท่านั้น แต่มันคือชิ้นส่วนสำคัญของวิวัฒนาการทางทหารที่ยังคงส่งอิทธิพลมาถึงปัจจุบัน เป็นหนึ่งในรถถังที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการออกแบบที่ดี การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และการใช้งานอย่างชาญฉลาดสามารถยืดอายุการใช้งานของเทคโนโลยีทางทหารได้อย่างยาวนาน แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับ M48A5PI Patton คิดว่ารถถังรุ่นนี้ยังพอมีที่ยืนในสนามรบสมัยใหม่หรือไม่ หรือมันควรถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง RIDE to SKY ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของยุทโธปกรณ์ที่น่าทึ่งอีกมากมาย สวัสดีครับ